สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ M Dragon King เหมือนเดิมนะครับ คนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ อยู่กับแก้มนะครับ แป๊บนึงนะครับขอ
สวัสดีค่ะ
ครับครับเนี่ยครับ
หนูก็ขอถ่ายคลิปก่อนนะคะ
แป๊บนึงนะครับ
วันนี้ค่ะ
ครับกลับมาต่อกันนะครับ
โอเคค่ะ
พร้อมลุยหรือยังครับ
อย่าเพิ่งค่ะคุณเอ็ม
เปลี่ยน
ขอเดสแป๊บนึงค่ะ
เรื่องครับเรามาเล่นกันที่5 ดาวนะครับผม ผมรู้ว่าคุณเก่งครับ คุณต้องเล่นได้ครับ
คุณอย่าท้าฉันค่ะ
วอตครับ
อยู่ไปในแม่
ไม่เอา ขี้เกียจครับ
คะ ทำไมคะ ก็ดีนะคะ
เพลงอะไร
แต่ว่าย่าอ๋อยเอ้ยแบบว่าย่านอนกับป้าฟ้านะ ย่าเก๋าค่ะ
ไปครับ เพลงนี้แหละครับ6 ดาวครับไปครับ กดลุยเรียบร้อยนะ
คุณเอ็มนะคะฉันยังไม่พร้อม
เนี่ยเป็นอาจารย์แล้วใครเอ้าแขกรับเชิญ
แป๊บนึงนะ แขกรับเชิญค่ะไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ
เยี่ยมเอาอยู่ดีๆมา ผมนี่งงเลยครับ งงแป๊บ
คุณทำไมคุณไม่ล็อกห้องเหรอคะคุณเอ็ม
ลืมเก็บ
เดี๋ยวคุณก็เป็นอันดับสุดท้ายแล้วค่ะ
ผมก็พูดเวอร์ไป
บอกเขาว่าอัดคลิปอยู่นะครับผม
ขอโทษเดี๋ยวไปเอาของมาข้างในเลย
เน่เน่เน่
ครับ
เดี๋ยวต้องเรียกก็ต้องไปเลยนะ
แยบ
ไปนอน ใช่ปะ
มึงจะไปไหนมึงก็ไป
เจอ
มึงจะกลับหัวหิน
ไปครับแขกรับเชิญ1คนครับ VIP 4นะครับผม
ไม่รู้จักค่ะ
น่าจะโหดน่าดูครับเวล2 35นะครับผม
ดูดิมีแหวนด้วย
นะครับ โอ้โห
โอ้เลยมิสใหญ่เลยโอ้
ครับมิดพลาดรัวๆผม
นี่ค่ะ ขอสองรอบ
โอ้เขาแทบไม่พลาดเลยอ่ะ
โหดว่ะ
โหดใช่ใช่โหด
ตอนนี้เราตอนสั่นไปหมดแล้วค่ะ
ครับมัวแล้วครับตอนนี้
โอ้ยมิสเท่าไหร่แล้ว
มันไม่มีเสียงอ่ะเขาเรียกกัน
บอกยากค่ะอันนี้พี่ไม่รู้ค่ะ ก็
อ๋อคอมโบครับยังรอ
บอกว่าออกมา
ยากแน่นอนครับ
ไม่รู้
ครับตอนนี้ครับคุณแก้มได้ AFK เป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วคุณนิวก็ได้เข้ามาสวมรอยนะครับผม ตอนนี้โพฟงโพเฟกอะไรไม่สนใจครับกดอย่างเดียวครับ
เพียงพิมพ์เหรอ
โหดครับโหดเขาโหดมากครับ สู้ไม่ได้ครับ เกมอะไรก็ไม่รู้นะกดมาเลยครับ โดนแทง
จะเล่นตัวไหน
ตัวกลาง ครับยากนะครับยากมากครับ6ดาวครับ ยากคิดครับ บางคนอาจจะถามว่าผมกดมั่วไหมครับตรงๆครับกดมั่วครับ ครับคุณแก้มกลับมาแล้วครับคุณนิวยังนั่งสวมรอยอยู่นะครับผมวันนี้ มาเป็นหมื่นครับผม จบแล้วครับนะอีกสักพักก็ เดี๋ยว คลิปประมาณนี้แหละครับ จบแล้วครับ
คุณนิวเล่นกากไง
เดี๋ยว ไปตัดคลิปนะผม
คุณนิวเล่นกากแพ้คุณเอ็มเลยค่ะเห็นไหมคะคุณนิว
มันมีช่วงไม่ได้เล่นอยู่
ไม่ใช่ไง
ครับ
นิวแพ้
นะตอนนี้ถกเถียงกันเรื่องแพ้ผมนะครับผม
เพราะว่า ไป
ไม่ต้องพูดเลยครับคุณน่ะกากที่สุดในห้องครับ
แม่คงเองกากเกินไปนะฮะ
กากสุดเลยค่ะ
กากครับกาก
โอ้พี่นิวทำอะไรเนี่ยมิด103เอ็ดน่ะ
เยี่ยม
ทำอะไรพี่นิว คุณทำอะไร
ครับผม โอเคครับฝาก channel ด้วยนะครับเอ็มดากอนคิงนะครับผม นะฮะไลน์ทัชรอบนี้ก็ถือว่ามีแขกรับเชิญเป็นคนที่โหดมากนะครับ
แก้มเลยนะ
บ๊ายบายครับ
แก้มเกมเมอร์ Channel นะคะ บ๊ายบาย